วันนี้เราชาวสหกรณ์การเกษตรและมะเพิงจำกัด มาร่วมแรงร่วมใจกัน เกี่ยวข้าวต้นเดี่ยวแหนแดง
นั่นนี่ที่แกไหนไปเอาก็บ้านเนาะตา
บรรยากาศดีมากค่ะวันนี้ นะคะ
แล้วหุงขึ้นหม้อเนาะ
ท่านประธานหันมาค่ะท่านประธานชูข้าวขึ้นท่านประธาน ชูรวงข้าวขึ้น
เดี๋ยว
อันนี้ชาวนาตัวจริงดูวิธีการเกี่ยวนะคะ
ใช่
ท่านประธานลงนาเองเลยนำทีมเกี่ยวข้าวต้นเดียวนะคะวันนี้ค่ะ เอาชาวนาน้อยทางนู้นชาวนาน้อยทั้งหลายชูข้าวขึ้นหันมา ชาวนาชาวนา ชาวนาหันมา เอาชูข้าวขึ้นชูข้าวขึ้น โอเค อันนี้ชาวนาตัวจริงประจวบเดี๋ยววันนี้ประจวบมาเอาแรงใช่ไหม
ครับเอาแรงครับ
เดี๋ยวพวกเราก็จะไปได้ ลงแขกของแปลงของประจวบซึ่งเป็นข้าวหอมนิลนะ
ครับหอมนิลแล้วก็มะลิแดง
มะลิแดงด้วยหอมนิลด้วยนะคะ
2,000
ที่รอดพ้นมาจากน้ำท่วมนะคะข้าวของประจวบ
น้ำท่วมคิดว่าตายแล้วแต่ว่าฟื้นขึ้นมาใหม่
จริงๆแล้วเป็นไงคะประจวบพูดหน่อย
ก็ รวงก็ใหญ่ดีครับก็ปกตินะครับ
โอเคโอเคค่ะ
ดวงของแต่ละบุคคลไม่เหมือน
เอาชาวนาฝั่งนี้สามคนทางนี้แล้วหันมาทางนู้น
ใครโชคลาภมัน
ชาวนาน้อยๆ
แข่งเรือแข่งพายนั้นแข่งกันได้ดังว่า
หันมาหน่อยหันมาหน่อย
แข่งบุญแข่งดวงโชคลาภและวาสนาแข่งความรวยนั้นแข่งกันไม่ได้
<laughs> ชาวนาอารี
โชคใครโชคมัน เดี๋ยวจะคลาดเคลื่อนเลื่อนลอย
ชาวนาจักรีหันมาค่ะ
วาจา
ทางนู้นด้วยชาวนาประเวศ
ขอให้โชคดีเมื่อรับสัจจะพระเทวะได้โปรดประทานพร
<laughs>
ให้ท่านมีโชคได้โชคและให้มี
เอาชาวนาทานนี่ตัวจริงคนนี้เกี่ยวเก่ง
สุขภาพ ร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงและ
นี่แม่ทานี่ไปขายมะพร้าวเผาที่ตลาดฟาร์เมอร์มาร์เก็ตของสหกรณ์นะคะวันนี้ก็มาเอาแรง
ปลอดโรคปลอดภัยโดยทั่วหน้ากันเทิน ขออวยพรให้มีสุขภาพดีมีโชคมีลาภกันทุกๆคนนะครับ
ได้ลงแขกเกี่ยวข้าวด้วย ชาวนาอารี นี่ก็มือปลูกข้าวโพดหวานค่ะไปขายที่ตลาดฟาร์เมอร์มาร์เก็ตของสหกรณ์ค่ะ
ท่านพันเอกสุชาติระยะนายทหารผู้ทรงเกียรติ นายสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องมรดกไทยนารายทอง
วันนี้มาร่วมแรงร่วมใจกันเกี่ยวข้าว
และวิทยุดาวเทียมส่งสัญญาณดาวเทียมไปทั่วประเทศ ท่านติดจานดาวเทียมจานดำระบบสี่แบนและจูนไปชมทีวีช่อง
วันนี้อากาศเป็นใจมากเลยเนาะ นะคะ
มรดกไทยนารายทองช่องคุณธรรมตลอด 24 ชั่วโมง
ไม่มีแดดเลยอากาศก็ ที่โคราชเราเริ่มหนาวนะคะมา 2-3 วันแล้วค่ะอากาศดี ก็ทำให้เราแรงงานชาวนาเนี่ยไม่เหนื่อยนะคะ อันนี้เป็นผลผลิตข้าวต้นเดี่ยวแหนแดงนะคะ ที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของสหกรณ์การเกษตรและประเพิงจำกัดค่ะที่บ้านลุงอ่างค่ะ แล้ว สหกรณ์เราก็จะได้กำหนดเป็นวัฒนธรรมองค์กรนะคะที่เราจะร่วมกัน ดำนาข้าวต้นเดี่ยว แหนแดงเนี่ยในวันแม่แล้วก็เก็บเกี่ยวข้าวในช่วงของวันพ่อค่ะ
รถเกี่ยว ของฉันขอบหมดแล้วค่ะคุณแจ็คกี้
อันนี้ฝีมือการเกี่ยวของพวกเราอะนะคะ ทั้งคณะกรรมการ เจ้าหน้าที่ของสหกรณ์นะคะมาร่วมแรงร่วมใจกันมาช่วย เกษตรกรสมาชิกของเราได้เกี่ยวข้าวในวันนี้ค่ะ